ต้องใช้คำว่าน้องแยมเป็นทองเนื้อเก้าของโรงเรียนวังมนวิทยาคารนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพชุมชนด้วยสภาพความเป็นอยู่ของน้องเนี่ย ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้เลย
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้รายการคนจริงใจไม่ท้อจะพาทุกท่านเดินทางไปที่ตำบลบ้านเสียว อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้กำลังใจเด็กสาวคนหนึ่งที่ชีวิตของเธอไม่เคยง่าย เด็กสาวผู้เติบโตท่ามกลางปัญหาทางการเงิน และการแยกทางของพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก แต่เธอไม่เคยมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เธอต้องหยุดฝัน หากแต่เป็นกำแพงที่เธอพร้อมจะปีนข้ามไปสู่เป้าหมายที่เธอมุ่งหวังให้ได้ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยครับ
หนูชื่อนางสาวฐิตาภาเอี่ยมสำอางกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวังมนทยาคาร อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ Let me introduce myself. My name is ฐิตาภาเอี่ยมสำอาง My nickname is Yam. I studying วังมนทยาคาร School แล้วก็ I live in กาฬสินธุ์ค่ะ
ทิตาภาเอี่ยมสำอาง หรือแยม เด็กสาววัย 17 ปี แม้เธอต้องเติบโตมาท่ามกลางความท้าทายที่หนักหน่วง แต่ทุกก้าวของเธอยังเต็มไปด้วยความฝันที่ไม่เคยสั่นคลอน
ตอนวัยเด็กตั้งแต่หนูเกิดมาหนูเกิดอยู่ที่กรุงเทพค่ะ แต่ ยายเอามาเลี้ยงที่กาฬสินธุ์ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ต้องไปทำงานค่ะ ไม่มีเวลาให้
อืม
ทีนี้ยายก็เลี้ยงหนูตั้งแต่เด็ก โดยการขายหมูปิ้งค่ะ
อืม
เลี้ยงหนูจนขึ้นมัธยมค่ะ หนูเคยไปฝึกงานที่โรงพยาบาลยางตลาดค่ะ
อืม
โดยการวัดความดัน วัดไข้ดูแลผู้ป่วยค่ะ แล้วก็ดูวิธีการทำแผลค่ะ
อืม พอได้ไปสัมผัสงานประเภทนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก
หนูชอบค่ะ เพราะว่าหนูชอบการรักษาคนค่ะ พอรักษาคนหายแล้วเราจะแบบดีใจมากเลยค่ะ เป้าหมายของหนู หนูอยากเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยเป็นของตัวเองค่ะ
อืม
แล้วก็นำวิชาชีพที่ได้เล่าเรียนมาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยหนูจะดูแลคนในครอบครัวก่อนค่ะ แล้วค่อยแบบไปเปิดคลินิกเป็นของตัวเอง แล้วก็ดูแลคนในสังคมค่ะ เห็นไหมยายดูยายเสียบ
น้ำเปิ่น
ละไมภูประโชติหรือยายใหม่ หญิงวัย 62 ปีคนนี้ เธอคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับแยม เพราะในวันที่พ่อแม่แยกทางกัน ยายคือที่พึ่งพาเพียงหนึ่งเดียวที่อ้าแขนรับแยมและน้องชายมาเลี้ยงดู เปรียบเหมือนขอนไม้ที่ลอยมากลางทะเลให้ยึดเกาะในวันที่เรืออับปาง
รับน้องมาอยู่ตอนนั้นยอดอยู่อนุบาล1มาเข้าโรงเรียนบ้านเสียวอนุบาล1
อืมได้น้องแยมครับ
น้องแยมอยู่ป.6 อุ้ยอยู่ป.5 ป.5 เทอม2จากนั้นมาอยู่ตรงนี้
เหตุผลทำไมถึงรับมาอยู่ทั้งๆที่เขาก็อยู่กับแม่เขาอยู่ดีๆฮะ
มันไม่ไหว
อ๋อ
เศรษฐกิจมันไม่ไหวมันยังไงล่ะ มันมาหองมาแหงมันทำให้ ลูก เห็นพฤติกรรมพ่อแม่ไง
แต่ก่อน คุณพ่อคุณแม่แบบ รักกันดีค่ะแต่ก่อนแล้วก็ส่งเสียหนูเรียนที่ โรงเรียนเอกชนค่ะ
อืม แล้วไงต่อครับ
ปัจจุบันตอนนี้ก็ คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันแล้วค่ะหนูเลยได้มาเรียนที่โรงเรียนรัฐค่ะ
ยายไม่คือเสาหลักของครอบครัว อาศัยขายหมูปิ้งแลกรายได้เล็กๆน้อยๆและเป็นรายได้หลักในการใช้จ่ายดูแลหลานทั้งสองคนที่อยู่ในวัยกำลังเรียน
ขายปิ้งหมูปิ้งไก่นี่แหละลูกขายกับข้าวบางทีก็ขายกับข้าว รถที่ นี่ระบบพังนะมันใหญ่ใช่ไหม มีกับข้าวหม้อข้าวเหนียว ปิ้งหมูเตาเข็นไป
รายได้ของการขายหมูปิ้งในแต่ละวันนั้นไม่แน่นอน โดยในบางวันสามารถทำกำไรได้สูงสุดถึง 500 บาท แต่ในบางครั้งกลับมีรายได้ต่ำกว่าที่คาดหวัง ซึ่งไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย ทำให้ยายไมต้องหันไปพึ่งพาแหล่งเงินทุนนอกระบบมาใช้หมุนเวียน หวังต่อทุนทำกิน
มันมีปัญหาตอนเงินที่พ่อแม่เขาไม่ส่ง พ่อแม่เขาไม่ส่ง เพื่อนก็เลยบอกว่ายายไหมพ่อแม่มันไม่ส่ง ก็เอานี้สิเจ้านี้สิ พอเจ้านี้ปุ๊บ ยายไหมเอาเจ้านี้สิโอ๊ยกูจะไม่ไหวแล้วเอาเถอะ เชื่อพักพวกไงพอเอาไปเอามามาไม่ไป10 กว่าเจ้า
อืมคือ
อ๋อ
ตอนนั้นเท่ากับว่าเราค้าขายไม่ได้กำไรเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้กำไรเลยพอได้กำไรเสร็จมาแล้วเวลานี้มาแล้ว เปียวที่ข้างใน เอาลูกเอาพรุ่งนี้แม่ขอผัดได้ไหมไม่ได้ยายก็รู้ว่า มันเป็นหนี้นอกระบบมันเป็นหนี้รายวัน ทำไงได้ทีนี้มันเยอะต่อเยอะน็อกทีนี้ ส่งดอกเบี้ย วันละ 2,500
เฉพาะดอก
อ๋อวันละนะ
แล้วขายหมูได้วันเท่าไหร่
ตอนนั้นขายหมู200
ภาวะของความขัดสนของครอบครัวในเวลานั้น ส่งผลกระทบให้ทุกคนต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก
ยายเคยมีคนมาชักชวนไปค้ำให้ด้วยค่ะ
อ๋อ ไปค้ำประกันหนี้คนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงอะครับ
แล้วยายก็ได้ใช้หนี้แทนเขาค่ะ
โอ้โฮ มันเป็นภาวะที่เราไม่ได้ก่อแต่ต้องไปรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยส่งผลต่อการ เป็นอยู่ของเราด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนั้น ยายกับหนูเคยไม่กินข้าวเย็นค่ะ เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ
ประสบการณ์ชีวิตของลูกหนี้ดอกโหด คือประสบการณ์อันเลวร้ายที่เคยทำลายความสุขของแยม และเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอจดจำไปตลอดชีวิต
เห็นคุณยายนั่งกอดเข่าร้องไห้ตอนเที่ยงคืน
แล้วหนูเห็นภาพอย่างนั้นแล้วรู้สึกยังไง
หนูสงสารยายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายายต้องรับแรงกดดันมากมาย ทั้งเจ้าหนี้ ทั้งต้องภาระเลี้ยงดูหนูอีกค่ะ
อืม ยายไม่เคยระบายปัญหาพวกนี้ให้หนูฟังเลย
ใช่ค่ะ ยายไม่เคยระบาย
เงินผู้สูงอายุออก ก็ใช้อีกโอ้ตายแล้ว ไม่พอทำไงเนี่ย คิดไม่ไหวแล้วทีนี้สมองตื้อแล้วทีนี้ ล้มลงน็อก แย้มมาเห็น พูดมาดีๆยายยายเป็นอะไรนะ เราจะได้แก้ไขได้ พูดไม่ออกก็ทิ้งสมุดให้มันดู
เป็น
สมุดเจ้าหนี้
บัญชีนี่
บัญชีนี้
เวลา มีคนมาทวงหนี้หนูมันมาในลักษณะไหนบ้างลูก
คือ ตอนหนูกับยายไม่อยู่บ้านแล้วก็ยอดไม่อยู่ เขามาพัง กระถางต้นไม้ค่ะ แล้วก็พังรถเข็นขายของยายค่ะ แล้วก็งัดหน้าต่างค่ะ
แล้วเคยเผชิญกับเหตุการณ์ที่เขาเข้ามาพูดคุยทวงถามหนี้สินไหมลูก หนูสำหรับหนู
เคยค่ะ
เขามาในลักษณะไหนลูก
เขาพูดแบบ เจ้ากี้เจ้าการนะคะ บอกให้ยายไปหาตังค์มาจ่ายนะอะไรแบบนี้ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันมาเป็นนำมาเป็นประโยชน์กับชีวิตหนูยังไงบ้างจากประสบการณ์ที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ
ทำให้เราแบบ อยากหาเงินมาเยอะๆ จะได้มีทุนให้คุณยายค่ะ แล้วก็ ไม่อยากกลับไปจนอีกค่ะ
ด้วยภาวะที่บีบคั้นทำให้ยายใหม่ต้องพยายามดิ้นรนหารายได้มาปลดหนี้ด้วยการเป็นแม่บ้านรับจ้างรายวัน
ที่ผ่านมานี่ได้ชำระเขาบ้างไหมจนถึง
ได้ ก็ผ่านมาก็ เดี๋ยวสิ้นเดือนนะลูก เมื่อไหร่ล่ะยาย สิ้นเดือน เดี๋ยวเอาบัญชีมาเดี๋ยวยายโอนให้ มันก็เอาบัญชีมา โอนแล้วก็บอกเวลาด้วยนะ ว่าโอนกี่โมงกี่โมง ก็ไปโอนที่ร้านค้า โอนไปให้
จากปัญหาด้านการเงินส่งผลให้แยมเติบโตมาพร้อมกับความรับผิดชอบขนขวายช่วยยายหาเงินด้วยวัยเพียง 12 ปี
หนูว่าหนูสงสารยายค่ะ เพราะยายทำงานคนเดียว หนูเลยต้องออกไปทำงาน แล้วก็หาเงินมา ด้วยค่ะ เพราะตอนนั้นหนูว่างค่ะ หนูก็เลยอยากทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์ได้ค่ะ
แต่เราเรียนหนังสืออยู่
ใช่ค่ะ
หน้าที่หลักก็คือเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเวลาที่ไหนไปทำงานล่ะครับ
วันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ปิดเทอมค่ะ
หนูเลือกไปทำงานอะไรครับ
หนูไปแพ็คผ้าห่มพับผ้าห่มแล้วก็แบบ ขนของแบบแพ็คของอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่โรงงานใกล้ๆบ้านค่ะ
แล้วนี่เราทำอะไรเป็นหลักที่นี่
เย็บกระสอบค่ะแล้วก็แพ็คของ
อืม ฟ้าเข้ามือตัวเอง
จ้างเป็นรายวันหรือว่าแบ่งจากสัดส่วนจากรายได้ลูก
รายวันค่ะ100 กว่าบาทก็มีค่ะบางครั้ง
แสดงว่าช่วงปิดเทอมหนูก็ต้องทำด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ทำมาตั้งแต่ม.1
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้ครับเราทำอะไรอีกบ้างครับเห็นบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่อย่างเดียวที่พยายามออกมาทำงานช่วยเหลือยาย
ขายหมูปิ้งเนี่ยค่ะ
ทำอะไรงานขายหมูปิ้งคือไปหน้าที่ของหนูต้องช่วยทำอะไรครับ
คือ หนูเสียบหมูช่วยยายค่ะแล้วก็บางทีมีเพื่อนสั่งอะไรแบบนี้ในโรงเรียนหรือคุณครูสั่งหนูก็จะออกจากบ้านแล้วก็เอามาส่งค่ะ
ตอนนี้แยมก็คือมากับยายอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วนี่เราขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
ตี 4ถึง8 โมงค่ะ
อืมแล้วมืดๆอย่างนี้ทุกวันเลยเราตื่นออกมาทุกวันเลย
วันที่ยายขายค่ะ หนูทำงานได้มาหนูก็เก็บตังค์100นั่นแหละค่ะหนูไม่ได้ ซื้ออะไรหนูก็หยอดกระปุกไว้ค่ะ
แล้วเวลาที่ยายขัดสน ได้เอามาช่วยหรือเรือไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
หนูเอาให้คุณยายไปหมดเลยค่ะ
บ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
เขาไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายค่ะ
มันเป็นเงินออมของหนูนะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูเต็มใจช่วยคุณยายค่ะ
แยมได้เรียนรู้หลายสิ่งจากการทำงาน ดังนั้นการทำงานจึงไม่มีคุณค่าเพียงช่วยให้แยมมีรายได้ช่วยครอบครัว แต่ยังทำให้แยมเข้าใจถึงความหมายของการทำงานหนักตั้งแต่อายุน้อยๆ
ได้เรียนรู้วิธีการ ผลิตของแล้วก็ขบวนการทำงานแล้วก็ความอดทนแล้วก็ เกี่ยวกับงานที่ทำนี้ว่า เราทำมาแล้วเราแบบ จะได้รู้ว่าพ่อแม่เราทำงานมาแล้วเขาเหนื่อยขนาดไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อคือเราเอาข้าวไปกินโรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะ มันประหยัดกว่าค่ะ หนูอยากประหยัดเงินช่วยยายค่ะ
นอกจากหนูหารายได้ในการทำงานนอกเวลาเรียนแล้วก็ช่วยยายขายหมูปิ้งแล้วหนู มีวิธีการไปหารายได้เสริมด้วยวิธีไหนบ้างครับ
หนูแต่งกลอนเรียงความแล้วก็ไปประกวดต่างๆค่ะโดยคุณครูพาไปประกวดแต่ไม่ใช่ได้ตังค์จากการไปประกวดมานะคะแต่เป็นทุนการศึกษาที่ครูหามาให้ค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวของหนูเนี่ยก็อยู่ในสายตาของคุณครูหรือคณะครูที่โรงเรียน เสมอ
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยพยายามสนับสนุนหนู
ใช่ค่ะ
ในโอกาสต่างๆ
ใช่ค่ะ รวมถึงผอ.ด้วยค่ะ
สนับสนุนทางด้านไหนครับ
ทางด้านการเรียนค่ะผอ.ให้ทุนเรียนดีมาตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เลยค่ะ
อ๋อ พูดถึง ในความโชคร้ายของหนูก็มีความโชคดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนไม่ให้หนูต้องโดดเดี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันทำให้เราเกิดความรู้สึกยังไงบ้างครับในวันที่เราพยายามต่อสู้เนาะช่วยเหลือยายแล้วคิดว่ามันเป็นปัญหาของครอบครัวเราแต่ทางโรงเรียนกลับเข้ามาสนับสนุนเนี่ยหนูรู้สึกยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่าหนูมีความหวังมากเลยค่ะแล้วเพราะว่าโรงเรียนได้มอบโอกาสให้หนูแม้แต่ค่าเทอมเขาก็ไม่ได้ให้จ่ายค่ะ
ต้องใช้คำว่าน้องแยมเป็นทองเนื้อเก้าของโรงเรียนวังมนวิทยาคารนะครับ เพราะว่าด้วยสภาพชุมชนด้วยสภาพความเป็นอยู่ของน้องเนี่ย ไม่เอื้อต่อการเรียนรู้เลย นักเรียนอยู่ในครอบครัวยากจนเนาะต้องทำงานไปด้วยต้องเรียนไปด้วยนะครับ แต่น้องยังสามารถที่จะถีบตัวเองให้มีผลการเรียนอยู่ในระดับเกรด 4.00 ได้ ฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจเป็นความขยันหมั่นเพียรของน้อง อยากจะให้ ทุกคนในสังคมครับเอาส่วนนี้ส่วนที่ดีของน้องเนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครน้องเรียมได้ทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ไม่ว่าอุปสรรคจะหนักหนาแค่ไหนการเรียนก็สามารถดำเนินไปได้
ปัจจุบันแยมเรียนอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนวังมนวิทยาคาร แม้ตลอด 6 ปีที่ผ่านมา ครอบครัวของแยมจะประสบปัญหาทางด้านการเงิน แต่นั่นกลับไม่ได้เป็นสิ่งที่มาลดทอนการทำหน้าที่และทำผลการเรียนของแยมให้ตกต่ำลง
ผลการเรียนของน้องแยมค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ ในโรงเรียนของเรานี่ก็ถือว่าน้องแยมเนี่ยมีผลการเรียนที่ดี แล้วก็ รักษาระดับนี้ เรื่อยๆจนถึงม.6 จนกระทั่งม.6 เราเนี่ยคุณครูทุกท่านเข้าที่ประชุมกันก็พยายามที่จะสนับสนุนให้น้องเนี่ย ได้มีโอกาสได้ โควต้านะคะ แล้วก็น้องก็มีความทะเยอทะยานที่จะไปติวนะคะ ทั้งที่บางครั้งใน ฐานะครอบครัว ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ในเรื่องสถานะเรื่องเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในเรื่องของการเรียนก็จะมีบ้างบางครั้งที่การมาโรงเรียนอาจจะมีสายหน่อยเพราะว่าหลังๆได้ยินข่าวว่า แยมต้องดูน้อง
แม้ครอบครัวจะไม่สามารถสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาได้ แต่เป้าหมายของแยมนั้นยิ่งใหญ่ เธอจึงไม่เคยปล่อยให้ความขาดแคลนและความท้อแท้เข้ามาครอบงำจิตใจ เธอเลือกจะใช้ความพยายามและความขยันเข้าแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มุ่งหวัง
แล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.6 แล้วมีเป้าหมายไหมครับอยากจะ ไปศึกษาต่อในระดับไหนหรืออยากจะมีอาชีพอะไร
หนูอยากเรียนแพทย์แผนไทยค่ะ
อืม ทำไมอะครับ
หนูอยากเปิดคลินิกเป็นของตัวเองค่ะ แล้วหนูก็อยาก นำวิชาชีพที่ได้เรียนมาใช้กับครอบครัวเราด้วยค่ะ เพราะหนูชอบนวดให้ยายค่ะ
อืม ถ้าสมมุติว่ามีทุนเนี่ยอยากจะเรียนอะไร
อยากเรียนหมอค่ะ แล้วก็อยากเรียนต่อเฉพาะทางค่ะ ถ้าหนูมีทุน
อืมแล้วมีการเตรียมความพร้อมไปสู่จุดนั้นไหมครับ
เราต้องไปสอบค่ะ แต่ค่าสอบหนูกลัวแบบผู้ปกครองไม่มีตังค์จ่ายเลยแบบนี้หนูก็เลย จะเข้ารอบพอร์ตแทนค่ะ ก็เลยจะไปเป็นหมอแผนแทนค่ะ
หมายถึงพอจะต้องไปสอบ นักศึกษาแพทย์ต้องมีค่าใช้จ่ายในการไปสอบเทสต่างๆตรงนี้ก็ไม่มีเงินละ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอยากเก็บตังค์ไว้ให้คุณยายกินข้าวกับน้องมากกว่าค่ะ
มันต้องมีค่าสอบ อะไรบ้างครับเท่าที่ดูรู้มา
TOEIC TOEFL ค่ะ
เท่าไหร่ครับค่าสมัคร
ไม่มั่นใจว่าเป็นพันกว่าบาทหรือเปล่า
แล้วอะไรอีก
ก็ IELTS ค่ะ
อืม
แล้วก็สอบกสพท A Level ค่ะ ที่แพท1ค่ะ
พวกนี้มีค่าสมัครหมด
ใช่ค่ะ
แล้วหนูไม่มีเงินเลยเหรอ
หนูพอมีบ้างค่ะ แต่หนูมีไม่เยอะค่ะ
เลือกที่จะเก็บไว้
ใช่
ให้ยายไว้เป็นทุนดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วหนูเคยปรึกษาใครไหมลูกว่าเราขาดทุนทรัพย์ตรงนี้อะไรอย่างนี้
เคยปรึกษาอยู่ค่ะ แต่หนูก็ ปรึกษากับคุณยาย หนูก็เลยคุยกับคุณยาย หนูเลยเอาแบบ หนูเอาทุนของตัวเองไว้ให้คุณยายกินดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนูก็สงสารคุณยาย เพราะแกก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ
แม้ว่าความฝันของแยมจะถูกท้าทายจากข้อจำกัดทางการเงิน ที่เป็นกำแพงทำให้เธอจำต้องลดระดับความฝันลงมา แต่แยมไม่เคยยอมแพ้ เธอยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด โดยในขณะนี้ แยมอยู่ระหว่างยื่นขอสอบโควต้าแพทย์แผนไทยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ตอนนี้ยื่นรอบ portfolio ไปค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า
อืม ก็เป็นในหนึ่งความหวังที่หนูพยายามจะก้าวไป
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ได้แพทย์แผนไทย หนูมีแผนสองรองรับไหมครับว่าหนูจะไปศึกษาต่อหรือว่าจะทำยังไงต่อไป
คุณครูจะให้ยื่นของพยาบาลค่ะพอดีมีโควตา MOU ค่ะ ถ้าหนูไม่ติด
พูดถึงว่าก็ยังมีทางเลือกอื่นที่นอกเหนือจาก ที่เราตั้งใจไว้อันดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถามหนูเกี่ยวกับเรื่องของความหวังและกำลังใจ ทุกคนมีความหวังต่อการมีชีวิตอยู่เสมอ หนูก็เช่นกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นหนูคงไม่สู้มาถึงทุกวันนี้
ค่ะ
แต่ทุกๆครั้งที่เราสู้เราก็บางครั้งมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคที่บางทีก็ ทำให้เรา กังวลใจเหมือนกัน หนูเอากำลังใจจากไหนมาทำให้เราเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปอะลูก
จากครอบครัวค่ะเพราะว่าคุณยายให้กำลังใจหนูเสมอแล้วก็น้องค่ะ
คุณยายบอกหนูว่าไงลูก
คุณยายบอกหนูบอกว่า ขอให้หนูติดมหาลัยที่หนูอยากเข้าแล้วก็ หนูไม่ต้องกังวลอะไรเพราะยายอยู่ข้างหนูเสมอค่ะ
ในวันที่หันไปมอง เด็กที่อยู่ในวัยเดียวกัน หลายคนอาจจะไม่ต้อง มาเหนื่อยยากกับ ปัญหาที่เกิดขึ้น มองย้อนกลับมาตัวเองรู้สึก อย่างไรบ้างครับ
หนูไม่น้อยใจในโชคชะตาค่ะเพราะว่าอย่างน้อย สิ่งที่เราประสบในชีวิตทำให้เรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นค่ะแล้วก็สอนให้เรามี แบบ การใช้ชีวิตแบบ มีคุณภาพค่ะ
ในภาวะที่ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเสมอ หลักการในใช้ชีวิตของหนูที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้หนูมีหลักคิดยังไงลูก
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ หนูก็ต้องพยายามแบบค้นคว้าหาความรู้แล้วก็เก็บเงินแล้วก็ เก็บทุนไว้เรียนต่อค่ะ
นี่คือเรื่องราวของแยม ฐิตาภา เอี่ยมสำอาง เด็กสาวผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แยมเป็นตัวอย่างที่ดีของการต่อสู้เพื่อความฝัน แม้การเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้และยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อความฝันและความสุขของครอบครัว กำแพงชีวิตที่แยมเผชิญไม่เพียงแต่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังสอนให้เธอรู้จักคุณค่าของการทำงานหนัก และความสำคัญของการมีความหวัง ในที่สุดแยมได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ด้วยความมุ่งหวังและความพยายามเราสามารถก้าวข้ามกำแพงชีวิตไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้เสมอ
เรื่องของหนูมันเป็นแบบอย่างของคนในสังคมด้วยบ้างด้วย หนูอยากจะให้พี่ถามเรื่องไหนหรืออยากจะพูดเรื่องไหนที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับคนดูไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูอยาก แนะนำรายการพี่มากกว่าค่ะ
ว่า
ฝากติดตามรายการคนจริงใจไม่ท้อด้วยนะคะ เพราะเป็นรายการที่ดีมากเลยค่ะ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกันโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนขอชื่นชมในความมุ่งมั่นอุตสาหะของแยมที่เป็นทั้งเด็กที่กตัญญูรู้หน้าที่และมีหัวใจที่เข้มแข็งไม่เคยยอมให้ปัญหามาลดทอนคุณค่าของตัวเอง และขอเป็นกำลังใจให้แยมก้าวข้ามกำแพงชีวิตให้สำเร็จนะครับ เป้าหมายอยู่แค่เอื้อมเพียงนิดเดียว หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือหรือสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับแยมสามารถโอนเงินไปได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีนางสาวฐิตาภาเอี่ยมสำอาง เลขที่บัญชี 663 891 9601 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel ยูทูบ คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมาเพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใครหรือเพจ เฟซบุ๊ก และ ติ๊กต็อก คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ เฟซบุ๊ก คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News 1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา